ก๋วยเตี๋ยวนะคะ กลับบ้านมาพ่อทำก๋วยเตี๋ยวให้กิน นี่เดี๋ยวให้ดู แล้วก็ใส่อะไรด้วยนะป๊าป๊าเนี่ยอันนี้หมูยออุบลนะคะ นี่หมูยออุบลของแท้เลย แม่เอามาตอนที่ว่าไปหาป้าใช่ไหมนี่ หมูยออุบลของแท้ ไหนขอดูของเฮียหน่อยของเฮียกินเป็น
กินเป็นแห้ง
อืม
นี่
อืม ใส่อะไร โครงเหรอซิกระดูกอ่อนเหรอ
พวกกระดูกอ่อนพวก
อืม
อย่างชี ต้องลองโซโล่ อือหือ
แม่ไม่เบิ้ลอีกนี่แม่
แม่ไม่เบิ่นดอกแม่คนเดียวเท่านั้นแหละ
เป็นไง เหงื่อเธอนี่เนาะโห ดูกระเทียมเจียวให้ดู signature กระเทียมเจียว อันนี้ยายเทียนลุกขึ้นมาโขลกให้ <laughs> ยายโขลกให้แต่เช้าเลย อันนี้ปลาทูแม่กลองนะจ๊ะที่ซื้อมาเมื่อวาน ปลาทูหน้างอคอหัก พ่อค้าเขาบอก อืม
ไม่เผ็ด
เห็นไหม แม่เชื่อไหมเดี๋ยวนี้การนะดูว่าตั้งหลายรอบน่ะ
พริกยายเผ็ดดิ
ก็ปรุงยังไงก็ไม่เผ็ดนั่นน่ะ หลายรอบหรอ
ไม่เผ็ด
คือกลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้เขากินเผ็ดแบบ แม่ทิชชู่อยู่ตรงไหนเบิ้ง ขอทิชชู่บ้างวะขอบคุณค่ะ แกะให้ซับเหงื่อวะล่ะโอ้ยคือสิ่งสุดๆเลย
โอเค เผ็ดละ
ฮะ
เผ็ดละ
อืม
ไม่เผ็ดมันไม่นัว
นัวไหม ขอลองชิมสักนิดเด้อ
หืม
อยากกินนะนันดา นี่นะชอบสุดๆเลยหัวไชเท้า
อืม
ขอบคุณครับ ทำไมกินเลยไหม
กินเลย
ครับมา อืม อร่อยมาก ป้าไม่ปรุงอร่อยเถอะวะ
พอพอทำคนกินอร่อยดีก็ดีใจ
อืมอร่อยอ่ะ การปรุงอร่อยมากเลยแม่
อันนั้นก๋วยเตี๋ยวแห้ง
ปรุงให้ฉันได้ไหม
อืม
จานปรุงเผ็ด
อืมเผ็ดสะใจเธอทำสินในฉันเยอะพูดฉันไม่รู้จะปรุงยังไงดอกเตอร์เฮ้ย เส้นเยอะจริง
เยอะเกินนะไม่อร่อยนะ ต้องปรุงให้
อยู่ในน้ำมันน้อยๆเนาะมาเทใส่ถ้วยเอ้า มันเยอะอ่ะ
ๆอืมเอานี่ไปปรุงเอานั่นมาให้ฉันกินก่อน อร่อย
ทำไมเป็นคนอย่างนี้
เป็นคนอย่างนี้แหละ อืม อันนั้นอร่อยมาลองชิมดิปรุงอันนี้ให้อร่อยให้ฉันดิ อืมขอบคุณครับ อืม อร่อย
ปรุงอะไรมันคือ